ไฟฉายคาดหัวแรงๆกับสามแสงที่แตกต่าง พุ่งขาว กว้างเหลือง และแดงในตัวเดียว คุณสมบัติพิเศษ จำแสงสุดท้าย มีแม่เหล็ก และพอร์ตชาร์จ Type C แบบ fast fast ไปเล่นที่ป่าแดงกันอีกแล้ว การกดที่โหมดปกติก็จะมี Low Medium แล้วก็ High double click สองครั้งเพื่อไปเทอร์โบ เกิดคลิกสองครั้งนั่นแหละ double click ก็คือสองครั้ง พูดให้งงทำไมเนี่ย ตอนนี้เราใช้หลอดพุ่งและกว้างนะ เปิดพร้อมกัน เอาลองยางเล่นดู อันนี้ low medium แล้วก็ high เป็นไงบ้าง อ่า double click อันนี้เทอร์โบเร่งสุดแล้วนะครับ สี่พัน ลูเมน ลองส่องซ้ายส่องขวาดู แสงสวยครับ แสงพุ่งก็กลมโต spot ใหญ่เลย แสงกว้าง แสงกว้างก็จะเป็นแสงเหลือง ตอนนี้เราใช้หลอดคู่อยู่กว้างแล้วก็พุ่ง เอ้า ไปแดง ตอนนี้เป็นกว้างและพุ่งครับ ใช่ไหม <laughs> ส่องดูลืม ตรงขอบก็จะมีเหลือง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 ด้วย นั่นคือเราใช้หลอดกว้างด้วย low medium แล้วก็ high เหมือนเดิม อันนี้ low medium แล้วก็ high สะใจเลย double click และนี่เทอร์โบครับ สี่พันลูเมน สุดติ่งเห็นทุกสิ่งที่อยู่ในระยะนี้ ยกเว้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ <laughs> อะไรสิ่งที่เรามองไม่เห็น อันนั้นแหละ อันนี้กว้างอย่างเดียวครับ มีเหมือนกันเลย low medium แล้วก็ high double click เพื่อไปเทอร์โบเช่นเคย ทั้งสามโหมดปรับเหมือนกัน โหมดปกติ low medium high แล้วก็ double click เพื่อเทอร์โบ การกดค้างในครั้งแรกก็จะได้ moonlight ไฟแสงจันทร์ไฟต่ำสุดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น spot อย่างเดียว ไฟไฟแสงพุ่งอย่างเดียวครับ ชัดเจนเคลียร์เลยยอดไม้ระยะ เจ็ด เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร สบาย อันนี้แสงแดงครับ แสงแดงเอาไว้ไล่แมง กรณีไปเล่นทุ่งนาแล้วแมงมันเยอะ เราใช้แสงแดงช่วยได้ แมงบินหนีเลย กดปุ่ม M เพื่อปรับโหมด พุ่ง เลือกพุ่ง เลือกกว้าง พุ่งและกว้าง แล้วก็แดงสลับกันไปแบบนี้ครับ ง่ายสะดวก สว่างจ้าดีด้วย อันนี้ใช้สองหลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น spot อย่างเดียว สังเกต สังเกตได้เลยตรงขอบมันจะเหลือง ท่านี้ก็เป็นขาวเพียวก็จะเป็นพุ่งอย่างเดียวเลย อ่ะ กลับดีกว่า มันเริ่มดึกแล้ว ฝนกำลังจะตกครับผม เป็นไงเคลียร์ๆเลยป่ายาง แล้วก็จะมีการเทียบแสงของ wurkkos HD ห้าสิบ กับ ดี หก ดี เอช ศูนย์หก แล้วก็ เอช เอส สองสอง ด้วยครับ ดูในคลิปเต็ม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ปั๊บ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 